สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สบายดี มึงพี่น้องคอยนั้นไปตลาดยามแล้วก็อยากเบิดหลายจักหน่อยนึงเนาะ นี่ก็ซื้อกระเปียกเด้อมาสู่กันกิน กระเปียกหมูกรอบ มาให้แม่ถุงหนึ่งผัวถุงหนึ่งข่อยถุงหนึ่ง ซื้อกระเปียก มาสู่แม่กินมื้อนี้ แล้วก็ได้ส่งค่าสันให้นั่งลุง
บิง บิงบิงบิง
ค่าสันให้นั่งลุงพี่น้องส่งเจเจ เนาะ เพราะคนได้ใส่เห็ดเวียกเห็ดงานอยู่น้ำเพื่อนน้ำซาน สองตัว ไปลงเครื่องปั่นซะก่อนมากิน เพิ่นก็สิได้หลายอย่างในได้นั่งลุง มีกิ๊บน้ำนี่เลย กิ๊บหนีบ กิ๊บหนีบผมมาย้องมาแยงเราในหัวเราหั่นแหละ นี่แหละพี่น้อง ซื้อให้ลูกนี่ นี่ยางหัดผมไม่ให้หมูเพิ่นน่ะมัด เป็นร่อนเป็นร่อนในนี่อยากได้คือหมูซื้อให้เฮาได้เด้อ ก็เลยไปเลาะหาน้ำตลาด ก็ได้มานี่ เป็นยางแล้วนี่ แล้วก็อยากได้อันนี้นี่กล่องใส่ซอสใส่บิ๊กเพิ่น กล่องใส่อันอิหยังเขาเอิ้นอยู่ไทยเนาะปากกาปากกา อืม นี่หยังอันนี้ โอ้เขาได้แว่นตาได้นี่ คือเก่าเลย ซื้อในได้วะ เอ้ามันคือบ่เถียงซะนะเอ้ย โอ้ย หรือดังข่อยเบี้ยว เป็นอะไรพี่น้อง มือยูดชกมกอยู่ได้แต่ว่า ยังบ่ได้อาบน้ำเลยพี่น้องไปส่งลูกไปตรงโรงเรียนแล้วก็ เลยไปตลาดเลย เอา ของเพิ่น
บิง
นี่ก็ของลูก
บิง
เอามาอ้าง เดอันน้อยๆนะก็ไปนำได้รถนั่นเด ได้รถอันนั้นอันนั้นได้รถได้ส่งตัวหนึ่ง
มันยันได้
กระนุ่งเลย อืม ก็ได้น้ำหวานอันนี้ น้ำหวานหมอน้อย น้ำหวานหมอน้อย นี่เอาสีแยกได้กะทิต่างหาก อันนี้น้ำตาลต่างหาก เขาก็สิซื้อปลาแดกมาหลายๆขวดพี่น้องขวดละสิบแปดพันกีบเด้อ ฟ้าเหลืองกับฟ้าอันแดงแม่บุญล้ำเนาะไปกิน ขวดหนึ่งสิบแปดพัน ซื้อไว้อย่างละสองขี้ข้านเที่ยวไปซื้ออีก มีกระไนพักอันนะ อีตู่ที่เอามาวางอยู่นี่นี่พอได้เก็บ ซื้อรสดี ซื้อน้ำตาลพี่น้องเลย ซื้ออาริโมโตะ อาริโมโตะ กะปิเวียด อย่าได้ลูกชิ้นให้ลูกนะ ฮอทดอกให้ลูก ลูกชิ้น ไปตีนไก่มาไว้ตำ ต้มแล้วก็ตำ อืมของให้ลูกกิน อืมโฮมโถขยะ ได้มะเขืออ่อน นี่มะเขืออ่อนๆ กินกับลาบกับป่น ได้มกปลาซิว มกปลาซิว ได้หน่อไม้น้อยหนึ่ง แล้วก็สิหาอยู่เพื่อนตื่ม อันนี้สิบห้าพัน สิบห้าพันกา สิบพันสามบาท สามสิบบาทนี่ ก็สิเอาอยู่ในเฮือนเพิ่ม สิแกงหน่อไม้ เนี่ยนี่ก็เครื่องแกง สิแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ มันจะเอาไปเก็บเนาะ แล้วก็ลิ้นรถเลยบ่สนใจเลย รถเพิ่นน่ะแม่เฒ่าน้อยซื้อให้ก็อนัดซื้อให้นั่นมีคนหลักเอาพี่น้องเอ้ย เสียแล้วบ่เห็นแล้ว จักไปเสียทางใดบู ห่านแม่กี้ก็เบิดได้นี่ น้ำมันซื้อแล้วพุ่น น้ำตาลยัง ตาลยังเอาไว้นี่ เอาไว้นี่ อืมแม็กกี้กับน้ำปลาเนาะเบิดเนาะ ทอดหอย เบิดแล้วบ่ได้เซ็ก ก่อนไปตลาดบ่ได้เซ็ก จือแต่ว่าเป็นนัวนี่แหละ น้ำตาล ซื้อน้ำมันเพิ่มน้อยหนึ่ง ปลา นี่ไก่เบิดเนาะ
เจ้าก็ท่านได้กินเนาะ
ยังเลย เอาเบิ่งคนน้อยดินโหลดพี่น้องเอ้ย เด็กอันซื้อน้อยๆซ้ำนี่ละเพิ่นจังเล่นพอดี พอดีก็ ชื่อใหญ่หลายก็คือบ่ได้อยากเล่นปานใด ซื้อซ้ำนั่นแหละ
เลมอน
มะพร้าวเสียดยังไหมนี่
ต้มตัดนี่คือต้มในตู้เด้
ว่างก่อนเด้อ
คือต้มมา
No, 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 no,
ใจไม่ค่อยกระเปียกน้ำไข่เด้
no.
มันเข่าแน่ มันเข่า มันเข่าอะไรจังลิ้น
แกงหน่อไม้บ่
อืมสิแกงหน่อไม้สิหาในกอนำ ซื้อน้อยเดียว สิบหาพันนะคะ มากินกับกระเมียนได้
น้ำน้ำ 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 มันอยากไป มันอยากไป
แค่แม่
มัน อืม
อ่าตกแล้ว
อุ้ย
อ่ะเล่นเนี่ย คันใหญ่มันบ่ค่อยเล่นปานใด คันน้อยนี่ใครเนี่ย สังเกตดอก คือบ่เห็นแม่ ได้รถแหละ นิ่งเลยเนาะได้รถแหละเนาะได้ของเล่นแหละ เออส่งใหม่นี่ โอ้ยคิ้วเด้ส่งนี่ คิ้วส่งใหม่เด้
กิน
อ๋อเขาคือหยิบไว้บ้านนี่
มัน
โอ้ย นุ่งใหม่กับ นางเตะเพบโลด เหมือนมุมบดแข้งขา เอาลิ้นซะก่อนไปยังอาบน้ำ ไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ค่ะ